สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบแปด นาที เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้กันนะครับ สำหรับทองคำนะฮะ ทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เปิดตลาดมาเลยนะ ก็มีการลดตัวลงมานะครับ แล้วก็ทิ้งแก็บราคาไว้นะครับ ที่โซนโซนบนเลยนะครับ ประมาณราคา สามสามสองสี่ แล้วก็ราคา สามสามหนึ่งเจ็ด เป็นราคาไฮสูงสุดของทองคำ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ มีการวิ่งนะครับ อยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จุดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน จุด แพทเทิร์นของทองคำเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับ เอ่อ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นแพทเทิร์นนะครับ เอ่อ ลักษณะของมีการลดตัวลงมาเป็น downtrend นะครับ ในทฤษฎีของ Dow Theory มีการลด high ลงมานะครับ หลังจากที่เขามีการยกตัวขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ประมาณ สามพันห้าร้อย จุด หลังจากนั้นครับ เขาก็มีการลด high ลงมาแล้วก็เกิด low ใหม่ในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สังเกตเห็นได้ว่าจะเป็น pattern ที่ชัดเจนขึ้นใน Time Frame สี่ ชั่วโมง ทีนี้ใน pattern ของ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ในฝั่งขา sell เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็น pattern แบบนี้จะฝั่งขา sell จะได้เปรียบ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามีการทำ low ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องมาดูว่าราคา gap ที่ทิ้งไว้เมื่อเทียบกับ Fibo และเมื่อเราตี Fibo ลงมา เราจะเห็นได้ว่านะครับ มีการเกิด low ใหม่ที่ชัดเจน Fibo ที่อยู่ในแนวของ Fibo ประมาณ Fibo ห้าสิบ กับโซน สามสิบแปดจุดสอง นะครับ จะมีราคาเก็บไว้ที่ สามสองเก้าหกจุดสามห้า แล้วก็ สามสองสี่แปดจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งราคาได้ขึ้นไปทดสอบนะครับ อยู่ในโซนนี้ สอง ครั้งแล้วนะครับ โซนนี้ไม่ผ่าน ลดตัวลงมา เกิดโลใหม่เกิดขึ้น แล้วมีการยกตัวขึ้นไปครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีการเทสแล้วมีการกดตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราก็จะมองว่าตอนนี้นะครับ ถ้าราคาไม่สามารถยืนเหนือ สามสองเก้าหกเก้า หรือประมาณ สามสองเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปได้เนี่ย ฝั่งขา Buy ยังหาทิศทางไม่ได้นะครับ ถ้าราคาไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือประมาณ สามสองเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ย ฝั่งขา buy ยังหาทิศทางการขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า pattern มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงไปทำ low โทใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นไปทดสอบก็ต้องก็ต้องทับมือนิดนึงนะครับ เขาอาจจะมีการขึ้นไป test ที่ราคาประมาณโซน สามสามหนึ่งเจ็ด กับ สามสามสองสี่ pattern ขาขึ้นสิ่งแรกเลยนะครับ ฝั่ง buy จะได้เปรียบ ราคาต้องยืนเหนือนะครับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ สามสองเจ็ดศูนย์ ขึ้นไป อาจจะขึ้นไปทดสอบที่ สามสองสามสามหนึ่งเจ็ด ที่เป็นโซนราคาที่ทิ้งไว้ของราคาเปิดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วมีการลดตัว ถ้าเกิด low ใหม่ไม่ต่ำกว่า สามสองเจ็ดศูนย์ ถ้าเกิด low ใหม่ไม่ต่ำกว่า สามสองเจ็ดศูนย์ หรือนะครับให้ไว้อยู่ประมาณ สามสองสี่สี่แปด อยู่ในโซนนี้ ก็มีโอกาส take ตัวขึ้นไปได้ นี่คือลักษณะของฝั่งขา buy ที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านก็มา เอส แอล นะครับในโซนของ สามหนึ่งห้าแปด ตรงนี้นะครับ เอส แอล ฝั่ง buy นะครับ ก็จะเกิด pattern ว่าถ้าไม่ทิ้ง low ต่ำกว่า low low เดิมนะครับ แล้วเกิด low ใหม่เกิดขึ้น ก็มีโอกาสยกตัวในลักษณะของการเกิด pattern แต่ถ้าเกิดว่าเขานะครับยกตัวไม่เกิน สามสองหกเก้า หรือ สามสองเจ็ดศูนย์ แล้วมีโอกาสทิ้งตัวลงมาได้ โซนนี้ก็เป็นโซนสำคัญนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนสำคัญที่จะทำให้ทองคำมีโอกาสที่จะกดตัวลงไปต่อได้ ในสภาวะสภาวะของเอ่อสงครามการค้า trade war ต้องจับตามองทางฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งจีนว่าจะมีการตกลงยังไงได้บ้างนะครับนะครับ มีการตกลงเรื่องของเกี่ยวกับภาษีทางการค้าของทางสองประเทศยักษ์ใหญ่นี้นะฮะ เพราะนั้นแนวนี้จึงเป็นแนวที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง sell ที่ได้เปรียบตอนนี้ถ้าทะลุขึ้นไปยืนเหนือ สามสองเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปได้ก็ระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่สามารถที่จะยืนขึ้นไปอยู่ในโซนนี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทิ้งตัวลงไปต่อได้นะครับ ใน pattern ของ time frame สี่ ชั่วโมงที่เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ มีโอกาสยังลงได้อีก ยังลงได้อีก เช้านี้ ยู เอส ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับ เอ็กซ์ เอ ยู มีการอ่อนค่านะครับ ยกตัวขึ้นไปก็มีการกดตัวลงมาในช่วงเช้านี้ ในลักษณะของ Indicator ของ UnicornPanel ต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้ยังไม่ระบุความชัดเจนของทิศทางในการเคลื่อนไหว ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจาก ต้นสัปดาห์ด้วย วันนี้เป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์ volume ในการซื้อขายของช่วงเช้ายังไม่มีอิทธิพล ยังไม่มีผลนะครับกับการเคลื่อนไหวของกราฟทองคำต้องไปดูสักประมาณช่วงบ่ายตลาดยุโรปเกิดขึ้นนะครับ หรือมีความชัดเจนมากขึ้นก็ต้องเป็นช่วงของตลาดอเมริกา เรามาดูข่าวสารวันนี้กันครับว่าอิทธิพลที่จะมีผลทำให้ ยู เอส ดอลลาร์มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างเช้าวันจันทร์นะครับ เมื่อเช้านี้ก็มี เอ็น แซด ดี นะ นิวซีแลนด์ก็มีการประกาศ Core พี พี ไอ เรามาดูครับตอนทุ่มครึ่ง ตอนทุ่มครึ่งน่าสนใจนะครับ มีการขึ้นสุนทรพจน์ของนายวิลเลียมนะครับ คณะกรรมการของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะ ในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ในรายสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับ วันนี้แคนาดานะครับ แคนาดาเป็นวันหยุดของเขานะครับ ทุ่มครึ่งของวันจันทร์ เอ่อ ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็คือค่ำคืนนี้แหละ มีสุนทรพจน์ของทางคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกหนึ่งท่าน คุณล็อกฮาร์ต อืม ก็ต้องจับตามอง วันพรุ่งนี้ ยู เอส ดอลลาร์ โอ้ มีคณะกรรมการของของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกามาอีกนะครับ บอสติกมาตอนสองทุ่มในวันอังคาร วันพุธ วันพุธก็จะมีการประกาศตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบครับ แล้วก็วันพฤหัสนะ วันพฤหัสมีการประกาศตัวเลข Core พี เอ็ม ไอ นะครับ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อตอนเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็มี Core พี เอ็ม ไอ นะครับ ฝ่ายจัดซื้อภาคของการบริการ มีทั้งการผลิตแล้วก็การบริการนะครับ ของ Core พี เอ็ม ไอ สามทุ่มมีการประกาศยอดขายบ้านมือสองในวันพฤหัสนะ ตัวเลข ตัวเลขที่เป็นสามดาวก็น่าจะเป็นช่วงวันพฤหัส ส่วนวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็มีการประกาศตัวเลขยอดขายบ้านใหม่นะครับ เดือนเมษายน วันเสาร์ โอเค ในค่ำคืนของวันพฤหัส ว่าวันพฤหัสนะครับ ก็จะเป็นคืนวันศุกร์นะ ก็มีสุนทรพจน์ของนายวิลเลียม ช่วงนี้คณะกรรมการของ เอฟ โอ เอ็ม ซี คณะกรรมการของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับ เข้ามาแถลงการเยอะเหมือนกัน แต่พาเวลยังไม่มานะครับ คุณพาเวลยังยังไม่ปรากฏกาย มีแต่คณะกรรมการนะ ที่มามาแถลงการ คิดว่าทองคำในช่วงเช้านี้คงไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะครับ ถ้าเขายังไม่เลือกทางไปในทิศทางไหน ถ้าจะ follow sell ก็น่าจะต่ำกว่า สามสาม สามหนึ่งห้าแปด ลงไปนะครับ นะฮะ แต่ถ้ามันไม่ไม่ทะลุผ่านโซนนี้ก็มีโอกาสที่จะกดตัวลงได้ต่อนะครับต้องต้องมองต้องมองโซนนี้ด้วยเพราะว่า pattern ในฝั่งของขา sell เกิดให้เห็นชัดเจนมากขึ้น อันนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านนะครับโซนสำคัญของทาง ทองคำนะครับเราไปดูคู่สกุลเงินกันบ้างนะคู่สกุลเงินเช้านี้ครับอืม ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มีการแข็งค่าขึ้นมา ยกตัวเป็นกลุ่มของ sideway นะครับแล้วก็ออส แคด ออส แคด แคดวันนี้หยุดด้วยนะแคนาดาพักตัวนะครับออส แคด มีการยกตัวขึ้นไปอยู่ในโซนโซนบนละ อี เจ ครับอืม อี เจ มีการ กดตัวลงมานะครับมีการกดตัวลงมาต่ำกว่าราคา low ของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยเราจะเห็นได้ว่า Fibo Day นะครับเมื่อเทียบกับวันศุกร์แล้วมีการ กดตัวลงไปเห็นชัดชัดเจนเลยนะครับ ส่วนคู่สกุลเงินอื่นยังเป็น sideway นะครับ ออสเตรเลียเป็น sideway นะครับนิวซีแลนด์เป็น sideway ส่วนแคนาดาชัดเจนเขาก็จะ อ่อนค่าแคนาดากับฟรังก์สวิสนะครับมีการอ่อนค่าเป็นเทรนขาลงส่วน จี บี พี ยังยืนความแข็งค่าขึ้นมาได้บ้างนะครับอยู่อันดับสาม นะครับก็เป็น sideway up นะฮะส่วนยูโรก็ยังเข้าโหมด sideway down นะครับยูโรก็พักตัวต่ำกว่า จี บี พี นะครับ ช่วงเช้าในวันจันทร์ยังไม่สามารถระบุความชัดเจนของ Currency ได้ก็ต้อง ดูในช่วงของตลาดบ่ายที่มี volume เข้ามามากขึ้นนะครับ แล้วก็อิทธิพลของข่าวสาร ในวันนี้ช่วง ช่วงเช้านิวซีแลนด์ไปแล้วนะครับ วันนี้ช่วงบ่าย บ่ายสี่โมงครับยูโรนะครับก็จะมีการประกาศ Core พี ซี ไอ เป็นการประกาศดัชนีผู้บริโภคภาคพื้นฐานนะครับ ตอนสี่โมงนะครับการคาดการณ์ออกมาตัวเลขเท่าเดิมเลยนะ นะฮะก็ยูโรยูโรก็น่าจับตามองว่าจะอ่อนค่าต่อเนื่องไหมนะครับ น่าจะน่าจะตอนนี้นะครับเข้าโหมด sideway นะครับ เทรนส่วนใหญ่ก็ยังอยู่โซนข้างล่างของ ของเมื่อเทียบกับวันศุกร์นะครับก็ยัง พยายามจะ พยายามจะขึ้นมาเหมือนกันนะครับมาพักตัวอยู่โซนนี้นะครับก็ต้องรอตอนสี่โมงเย็นของทางฝั่งยูโรนะครับ ส่วน จี บี พี จะมีโอกาสขึ้นแข็งค่าต่อเนื่องได้ไหมก็เดี๋ยวลง เอ่อ ซี เอส เอ็ม กับ Parabolic เอส เอ ยังขัดแย้งกันอยู่นะครับมีการกดตัวลงมาของ Parabolic เอส เอ Time Frame สี่ชั่วโมงรวมถึงยูโรด้วยนะครับ Indicator สองตัวมีการขัดแย้งกัน ก็ยังไม่ระบุความชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าเช้าวันจันทร์เป็นเช้าของช่วงการเลือกทางนะครับของคู่สกุลเงินแล้วก็ทองคำนะครับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็มีการแข็งค่าขึ้นมาเห็นได้เห็นภาพได้ชัดเจน ส่วนทองคำกับ ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังกอดกันอยู่ ยังกอดกันอยู่ ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ UnicornDashboard และ UnicornPanel ก็เป็นเครื่องมือที่สามารถที่ช่วยช่วยเทรดเดอร์ในการวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ของกราฟเพื่อให้เราประเมินการ วางแผนการเข้าออกออเดอร์ได้นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถ กดติดตามได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากใช้งานจริงๆ ก็ทักเข้ามาได้ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกันด้วยด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ